เมื่อมีคนดูถูกเราจงจำไว้ว่า หนึ่ง เป็นวิบากกรรมเก่าของเรา สอง เป็นวิบากกรรมใหม่ของเขา สาม เป็นเครื่องช่วยเราขัดเกลากิเลสได้ ทำให้เรารู้ว่าความเป็นเรายังมีอยู่มากมาย ความเจ็บใจไม่ชอบใจ ความยึดถือในตัวตน เรายังมีอยู่ ก็จะได้เพิ่มตัวสติปัญญาเพื่อละกิเลส ข้อนี้ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป คนที่มีจิตชอบดูถูกคนอื่นอยู่ คือคือคนที่มีปมด้อยที่จะต้องคอยเติมเต็มความสุขของคนอื่น เมื่อตนชนะตนเองดีกว่าเด่นกว่า ชอบเห็นคนอื่นดูด้อยค่าและตกต่ำ ซึ่งไม่ใช่ทางของผู้ปฏิบัติหรือผู้ที่มีธรรมะเจริญเลย สำหรับผู้ที่หันมาปฏิปฏิบัติธรรม เรามาเจริญวิปัสสนาปรารถนาเพื่อมรรคผลนิพพาน ไม่ใช่เพื่อเอาธรรมะมาไว้ยกตนข่มท่านกับใคร กรรมที่ทำให้รุ่ง รุ่งก็รุ่งไม่สุด หรือพลิกกลับกลายเป็นร่วงได้เลย คือกรรมที่ชอบดูถูกผู้อื่น เบะปากหมั่นไส้ วิบากกรรมนั้นจะทำให้มีชื่อเสียงในทางลบๆ มีคนไม่ชอบไม่นิยม และยิ่งถ้าคนที่โดนดูถูก โดนหมั่นไส้ เป็นบุคคลที่มีคุณธรรม กรรมของคนทำก็จะลามหนักไปจนถึงขั้น ขั้นทำมาหากินไม่ขึ้น มีอุปสรรคในหน้าที่การงานอยู่ตลอด ถึงเวลาจะสำเร็จก็ไม่สำเร็จ หรือถ้าอยากจะสำเร็จที่สุดก็ต้องไปขอขมากรรมจากท่านผู้มีคุณธรรมเหล่านั้น ยิ่งท่านมีคุณธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปกรรมก็จะยิ่งหนัก นี่แค่ทางใจ แต่ถ้าลามออกไปเป็นการว่าร้ายนินทาทำร้ายร่างกาย กรรมก็จะยิ่งเพิ่มแรงวิบากยิ่งเข้าไปอีก การขมากรรมอย่างเดียวก็อาจจะไม่ส่งผล
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ